ต่อบริษัทอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่ฉันว่าท่านผู้บริหาร
เอ้ย
ถ้าบริษัทอยาก
เก่งจังเลย
ก็ต้อง
เอาอีก
เอาอีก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 
มีกฎที่เข้มงวดต่อพนักงาน
ฉันว่ามันแล้วแต่บุคคลนะ ขอแค่พนักงานทุกคนขยันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน มันก็พอแล้วนี่
เอ้ยยิ้ม
เลยนายคิดว่าไง
ฉันเหรอ อืมฉันว่าอยู่ที่ไอเดียนะ แค่มีไอเดียอะไรก็สำเร็จได้
เอ้ย
ทำไมไม่ปล่อยรูดมาเลยลูกจับจับมาใหม่เออเก่งเก่งเอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้โห
แล้วอาซื้อของนายล่ะ ฉันเหรอ การตัดสินใจ พูดไปก็เท่านั้นน่ะ เราต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยชอบนะ
ต้องทำจนสำเร็จ
อะชอบนะ
พูดถึงความรักของนายเหรอ
ยิ้ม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 ขึ้นดๆ
เฮ้ย เหมือีนกันแหละ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ฉันพี่สาวฉันพี่โทรมาเร็ว
อะไรไม่ได้ปล่อยเลย เอ้ย
ท่าสวยท่านี้สวยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
สวัสดีครับพี่จวง เออ เออเขาบอกว่าไม่อยู่ครับ
ค่อยๆขึ้นนะเดี๋ยวหล่นนะ
เปล่านะครับ เขาไม่อยู่จริงๆนะครับ
เออ
ฝากบอกผมก็ได้
โอ้โห
บอกไม่ได้เข้า
ใช่
แมกกาซีเหมือนเนี่ย
สวัสดีครับพี่จวง
เอาอีกเอาอีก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 
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเออคือโอ้โหหลายจะทนแล้วอาซื่อมาพอดีเลยครับพี่
เอ้ยยิ้มหวานเออยิ้มหวานนะ
งั้นเราไปก่อนนะเฮ้ยโยนไปเลยเหรอ
ยิ้มหวานนะ เบลชอบใช่เปล่า
ทนไม่ไหวพี่ร้องเพลงให้ฟังทนไม่ไหวโยนโทรศัพท์ให้เลย
เออ อันเดอ จ้า เออ